ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาดู อีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้นที่ทุ่งนาลุงพลวันนี้นะครับ ก็ พวกเรายูทูบเบอร์นะฮะก็ช่วยกัน เก็บรำมันออกเนาะที่ พอเดิมทีจะเป็นไร่มันอย่างนี้นะ ปรับปรุงพื้นที่นะครับ ที่จะ เอาไว้ใช้ในการทำกิจกรรมของ เหล่ายูทูบเบอร์นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็พา FC มาดูฮะ นี่คือบรรยากาศยามบ่าย พากันเก็บลำมันอยู่นะทุกคน ออกเนาะ ไปดูลุงพลขับรถไถฮะ
มานามาแล้ววิ่ง พ่อฟื้นบอกว่าอาบสระก็ได้
ลุงพลขับรถไถอยู่นะทุกคน เราก็ช่วยกันเก็บลำมันออกเนาะ นะเก็บลำมันออก ให้ มีพื้นที่ นะ ลำมันก็นี่ฮะ เก็บออก ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ วันนี้อีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงนะฮะ ที่ชุมชนยูทูบเบอร์ นะฮะลุงพลป้าแตนนะฮะวันนี้ นะ เก็บลำมันออกนะปรับพื้นที่เนาะ ปรับปรุงพื้นที่นะในการใช้ประโยชน์ให้ขึ้นนะฮะ เก็บลำมันพี่น้อง แต่ดีนะฮะวันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ ถ้ามองบนข้างบนเนี่ยครึ้มทั้งวันเลยไม่มีแดดนะ ไม่มีแดดนะครับเราก็ เก็บน้ำมันกันนะคนละไม้คนละมือ ไปเราไปดูลุงพลใกล้ๆกันครับทุกคน นะ แม่ออฟก็เก็บอยู่ นี่ก็ แม่ออฟกำลังเก็บ ลำมันนะทุกคน ก็ เป็นบรรยากาศ อีกหนึ่งวันของความเปลี่ยนแปลงนะทุกคน
อ้าววิ่งไปตรงนั้นแล้ว
เป็นยังไงบ้างย่ามาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้มาเห็นก็ดีใจ
ครับผม
บรรยากาศ ดีมาก
บรรยากาศดีมาก
กว้างขวาง
ครับผม
ก็ดีใจดีใจกับลุงกับป้า
ครับผม
จ้า
นี่คือความรู้สึกของย่าอาชิเนาะ
จ้าดีใจ
ดีใจกับลุงกับป้า
ดีใจกับลุงกับป้าที่มีที่ แล้วก็ไม่มีใครจะไปทำลายไปฟ้องไปอะไรนั่นแหละ
ครับผม ครับผมก็ขอบคุณย่าอาชิครับเอาคุณได้ยินข่าวว่าคุณยายอุ่นจะมาด้วย
ค่ะ โอ้ยายอุ่นไม่มีที่นั่งเมื่อเช้าเต็ม
<laughs> รอบหน้าเนาะ
<laughs> เต็มรอบหน้า
อ๋อเห็นว่าจะพาพร้อมยายอุ่นนะเอายายอุ่นมาด้วย
แต่ ก็ยังมาอยากมาเยอะอยู่นะแต่ไม่มีที่นั่ง
ฮะ ฮะเบนซ์กกอกก็จะมาเห็นว่าอย่างนั้น
เบนก็อยากมาแต่ที่นั่งมันเต็มพอดีฝนมันตกไงที่บ้านเรา ที่กกอกฝนมันตก
อ๋อ ครับ
ก็เลยมาไม่ได้
ไว้เป็นรอบหน้า
เดี๋ยวรอบหน้าผัดกันมา
รอบหน้า ครับผม
จะอ้าวโหอาชิ
ขอบคุณย่าอาชิครับ อันนี้คือน้องอาชิ
จ้าน้องอาชิ
โอ้ย่าอาชิโอ้นี่คือตัวจริงเสียงจริงฮะ
จ้าคือน้องอาชิ น้องอาชิ
เราเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้เองนะฮะน้องอาชินะฮะอันย่าอาชิ
จ้าเป็นหลานย่า
<laughs> ชื่อจริงของย่าอาชิชื่ออะไรฮะ
ชื่อพง
อ๋อ
ยายพง
ยายพงเนาะ
จ้า
โอ้เพิ่งรู้ความจริงวันนี้นี่เองว่าชื่อยายพงนะที่ผ่านมาเรียกย่าอาชิย่าอาชินะครับ
จ้า เรียกย่าอาชิ
เราก็ว่าจนตอนเนี้ย
ประจำ
เอาชื่อหลานมาเป็น ชื่ออาชิแล้วนะ
จ้าก็เลยเป็นย่าของน้องอาชิ
เป็นย่าของน้องอาชินะครับนี่ฮะ
ช่องข่าวช่องใหญ่ช่องหนึ่งตั้งให้ก็เลยได้เป็นมาเท่เลย
อ๋อ
มีนักข่าวถามมีช่องใหญ่ช่องข่าวช่องใหญ่นั่นแหละตั้ง
เป็น ช่องข่าวเขาตั้งให้
จ้า
ก็เลยได้ชื่อย่าอาชิ
ก็ได้
อันนี้คือน้องอาชินะครับโอ้วิ่งเก็บลำมันช่วยลุงพลด้วยนะครับน่ารักมากเลย โอ้นะเก็บมากองไว้นะครับ
น้องมา
นี่คือน้องอาชินะครับ ร้าน ยายพงนะครับ ร้านยายพงนะแต่ว่าถ้าบอกว่ายายพงไม่มีใครรู้จักต้องบอกว่าย่าอาชิ
ไม่รู้จักถ้ายายพงไม่มีใครรู้จักถ้าย่าอาชีนี่จะรู้ทั่วประเทศ
ฮะ ฮะ ถ้าย่าอาชิจะรู้ทั่วประเทศเลยโอ้วิ่งเก็บลำมันนะ เอาไปกองนะทุกคน
พี่รถลูก400ไป
นี่ฮะช่วยกันเก็บลำมันเนาะ คนละไม้คนละมือครับทุกคน
มาเลาะนี้แหละ อามาที่อามาลูกอามา
เก็บลำมันนะครับเอาไปทิ้งนะครับ ไปตรง
มาชี้ครับพอแล้วลูกมามากพอรถ
ระวังรถนะลูก
ระวังรถ ตัวลุงไม่เห็นตัวเล็ก
อันนี้คือความเป็นมาเนาะ ของย่าพงนะฮะ หรือย่าอาชินะ
เป็นหยัง เป็นหยังไอ้ที่ต้นสโน่ก็จับก็แต่ก็เป็นหยัง
ลุงพลก็ขับรถไถปรับหน้าดินนะ ปรับหน้าดินเคลียร์พื้นที่นะครับ
ไข่กระปอมนึกว่าเห็ดเพาะนี่มันเป็นไข่กระปอม
ไข่กระป๋อมไม่ใช่เห็ดเผาะ
ไข่กระปอม
อ๋อไข่กระป๋อม
จ้าไข่กระปอมเอาไว้
ฝังไว้ที่เดิม
เอามาไว้นี่ก็ได้กระยาจะได้มิดชิดนะ มันสิฟักเองนี่เนาะ เนี่ยเอาไว้โง่โฮมเนี่ยคนยังไม่เหยียบ
นี่มาฝังตรงนี้
เอามาฝังตัวนี้เจอคนจะได้ไม่เหยียบให้มันเกิดนะครับ
ทีนี้อาชีพชอบแล้วทีนี้
ขุดหลุมเลย
เอามาใส่นี่ไหม
เอามาให้มันเกิดลูก
เป็นแค่รากออกมามันยังไม่มีหัวมันนะ
มาขุดหลุมให้
ให้มันฟัก
แต่ถ้ามีหัวมันออกมาแล้วนะลุงอาจจะเก็บไว้
เดี๋ยวมันออกลูกเดี๋ยวอาชีก็มา พร้อมกระปอม
โอ้นี่ไงครับหัวมัน
อาทิตย์เจอไข่
โอ้นี่หัวมัน
นะหัวมันเถอะนะฮะ
ช่างหัวมัน
ช่างหัวมันเถอะ โครงการพระราชดำรินะฮะช่างหัวมัน
ครับกำลังออกหัวเนาะหัวน้อย
นะครับ ครับ ทีนี้กำลังออกหัวนะน่าเป็นหัวเก่านะใช่ไหม เนาะที่เขาเก็บไม่หมดอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะนี่
หมดแล้วแค่นั้นแหละลูก
เขาเพิ่งมาปักใหม่ก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่
อาทิตย์เจอไข่
นะครับ นะครับหัวมัน
หัวมันนะฮะ
อาชีพเจอไข่โอ้ไม่อยากฝังแล้วจะเอากลับไปบ้านแล้ว
อ้าว
มันจะออกลูก
เชื้อเห็ด
ตรงนี้มันก็ออกลูก อาชีพเจอไข่
เชื้อกระปอมไข่กระปอมฮะ
โอ้ยไข่อะไรลูก ไข่กิ้งก่าเหรอ
ไข่กระโปง
กิ้งก่ากระปอมของเรานี่เอง
โอ้ไข่กระป๋อม
เอามาฟักให้มันเกิดลูกให้มันโต
เออนะ ไข่กระป๋อมไข่
ไข่กระป๋อม ปลอมนั่นแหละ
ขี้กระป๋อมมันนะ
นี่คือรูอะไร
สี
อ้าวมันมีเยอะฝัง
โมเมน
เอามาใส่นี่
อาชิอาชิ
เอามาฝังไว้
งวดนี้ออกอะไรลูก
ให้มันฟัก
ให้มันฟักออกลูกใหม่
ให้มันฟักให้มันฟัก
ฝังให้มันฟัก
โอ้มีกี่ไข่มีกี่ไข่นับดูดิ
เดี๋ยวมันก็ออกลูกให้อาชีพของ
โอ้โหตบด้วย
ตบแล้ว
จะนับดูดิมีกี่ไข่เผื่อจะได้เอาไปซื้อลอตเตอรี่
อัดให้แน่นเลย นะ
จ้า
ไปแป๊บเดียวครับ
อ่ะพอแล้วลูกพอแล้วอย่าไปซะมันไม่ได้ ดูนะเนี่ยมันเห็นภาพ
โอ้แป๊บเดียวจริงๆครับไม่ถึงครึ่งวันครับเนี่ยพวนออกมา
เห็นเท่าเห็นเท่าไอ้เฮิร์นไอ้ค่ะ
เสร็จแล้วฮะ
ทางเฮิร์นทางชาติ
ก็ รอดูกันต่อไปครับ FC ว่าที่นี่จะพัฒนาเป็นอะไรยังไงต่อไปเนาะ
แล้วนี้นะ
จะเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะครับ
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
นะฮะ
เรามาดู
จะมีการพัฒนาเกิดขึ้นยังไงนะครับชุมชนยูทูบเบอร์จะเป็นจริงแค่ไหนนะครับ เรามารอติดตามกันนะครับในบริเวณด้านนี้
ตามกันว่าที่ตรงนี้นะคะ
นี่คือ
เราจะเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์ เนาะ
ครับ
เราจะเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์ที่
ชุมชนยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนครับย่าชิ
ใช่ใช่อ๋อชุมชนยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนเนาะ
ใช่ครับ เป็นชุมชนที่รวมยูทูบเบอร์นะสายลุงพลที่จะมารวมอยู่ที่นี่ด้วยกัน ทำคอนเทนต์ร่วมกันนะครับ และที่แห่งนี้นะฮะ ตอนนี้ลุงพลก็เริ่มปักหมุดนะเริ่มปรับหน้าดินนะครับไม่ใช่ปักหมุดปรับหน้าดินเคลียร์พื้นที่เนาะจากไร่มันให้เป็นพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ในการ ทำนะฮะ หน้าดินต่างๆเนี่ยคือให้มันเรียบเนาะในการที่จะเอาไว้สร้างที่อยู่อาศัยยังไงก็แล้วแต่เราดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ฮะ ขอบคุณกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่นะฮะ
มันฟาดอีแล้ว
ฝากดูคลิปให้ด้วยนะครับทุกคน
อะไร เลย
ฝากเป็นกำลังใจกับพวกเรานะ
มันอันนั้นนะ
YouTube สายลุงพลนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
เออ
บางคลิปแพ้ไลค์ได้พี่น้องเด้อนะครับ บางคลิปแพ้แอดมานานะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เอากี่ลูกกี่ไข่ นับดูมีกี่